ดีจ้ามื้อนี้มาอยู่ในป่านะคะ ป่าจริงๆนะคะ มารอหาเห็ดอยู่น้ำขอบทางค่ะ นี่จ้ะ มันจะขึ้นอยู่น้ำขอบทางจังซี่ค่ะ นี่มีดอกมื้อนี้ดอกงามค่ะ ดอกสวย วันนี้เป็นการหาเห็ดวันที่2เนาะ ต้องค่อยๆดึงค่ะ มื้อนี้เห็ดจะงามแน่จักหน่อยนะ เห็ดจะงามแน่จักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่ามันถืกฝนมันเลยชุ่มชื้นขึ้นจักนิดนึง เห็ดนี่อยู่ในป่าก็มี แล้วก็ขึ้น ชอบขึ้นอยู่ในข้างทางค่ะ นี่ค่ะ มันจะหาไปเรื่อยๆเนาะ ดอกกำลังงาม นี่ดอกน้อยมันกำลังซ่อนค่ะ มันยังไม่ได้ขึ้นนะคะ มาเก็บอีก 2-3 มื้อได้เลยนะคะ นี่เชื้อมันยังมีอยู่นะ นี่ ยังมีเชื้อมันอยู่ เอานี่ปกไว้ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด Kantarellen เดี๋ยวไปเรื่อยๆจ้ะ เราจะย่างหาไปเรื่อยๆนะคะ สองข้างทาง นี่ค่ะ มันช่วงวังหันนี่มันแห้ง มันบ่มีฝนเนาะ มันเริ่มมีฝน นี่ นี่จะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตามสองข้างทาง มันจะเหลืองอยู่ค่ะ โอ้ แย่งกัน แย่งกันเอิ้น เอ้า มา นี่
นี่กระจุก
อยู่ตูดแกน่ะ นั่งทับมันทำไม นู่นน่ะ เยอะแยะเลยนี่
นี่ไงป้าเต็มเลย นู่นก็มี
เออ ใจเย็น นี่มึงมานั่งเหยียบเนี่ย เห็นไหม ในกอเนี่ย
เต็มเลย
เก็บกอง เก็บกองไว้แล้วหยิบใส่ถุง หญ้าไม่ต้องเอานะจ๊ะ นี่ท่านั่ง ขอโทษค่ะ หนุกหนานมากเลยจ้า
หนูบอกแล้วเห็ดนี้ หนูเก็บตามบนถนนก็ได้เยอะแล้ว
โอ้ย เอาแต่บนถนนทำไม ในป่าก็มีเก็บไปเยอะเลย
ในป่ามันไม่กล้าเข้า
แล้วมีน้ำหนักอยู่ ก็สามคนเข้าไปทั้งสามคนนะ จะกลัวอะไร มันจะอยู่น้ำซอกค่ะ เห็นไหมคะนี่ นี่ ไอ้หัก ข้อหัก ดึงช้าๆนะลูก ดึงช้าๆนะ มันจะหัก มันชุ่มอยู่ ปีนี้เก็บ เออ มื้อนี้เก็บได้โอเคแน่เห็ดน่ะ ไม่ มันโดนฝนแล้วมันชุ่มไง นี่
กระจุกเลยป้าเด็ดเลย
เออ เดี๋ยวป้าเอาไป เดินไปจองไว้ที่อื่นไป
นี่ไงป้า ตรงนี้ก็มี
เออ โอ้ย มึงเหยียบอีกแล้ว อีบอด
นี่กระจุกเต็มเลย
เออ นี่ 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 เห็ด เห็ด จะเห็ด นี่ ในนี่ นี่ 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 เห็นไหมนี่ลูก
ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆดูของแม่ทำไมดอก
หนู
เออ
หอยหมาจัง
หุยหมาก็เอาเถอะลูกเอ้ย
นี่เต็มเลยบีบี
ดึงกองไว้ดึงกองไว้แล้วค่อยหยิบใส่เอา มันเยอะมากก็สนุกมากแล้วพี่น้อง
ไม่มีใครมาเก็บเลยเนาะ
เอออย่าเพิ่งพูดแรง นี่ อุ้ย
เราไม่ได้บอก
หัวจะทิ่มหัวจะทิ่มอยู่ในหินนู่น
เราไม่ได้บอกว่าป่าไหน ไม่ต้องบอก
อย่าบอกนะคะป่าไหนไม่บอกค่ะ
ไม่บอก อันนี้เก็บเป็นความลับ
ปีหน้าเราจะมาเก็บเอาเงินนะจ๊ะปีนี้เราจะเก็บกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ โอ้ยหัวจะทิ่มค่ะหัวจะทิ่มค่ะตื่นเต้นจ้ะ นั่งพับเพียบเก็บได้ค่ะเห็ดเนี่ย นี่นี่ นี่ นี่มัน
มันไม่ได้
รอยคนเขาเอาด้วยนี่
ใช่
นี่รอยเขามาเอาก่อนเราแล้ว
ก็มีคนมาเก็บเหมือนกันตอนนั้นหนูมาเก็บกับน้องบีบีก็
นี่ลูกอยู่นี่
หนูก็บอกกับบีบีว่ามีคนมาเก็บเนี่ยรอคนมา
แต่เขามาเก็บเขามาแต่เช้าไงเรามาเอาตอนเย็นเนาะ
เออ
นี่พี่น้อง สร้างมันเอาไปล่างเอา
ได้เยอะกว่างวดที่แล้วอีกอ่ะ ดูแล้วอะ
เก็บกองไว้ก่อนนะ
กระจุกเดียวยังไม่ไปไหนเลย
ขอโทษค่ะนั่งพับเพียบจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ จนมันเถ่าเห็นบ่นี่
มันก็มีคน
จนมันแก่เห็นไหม แสดงว่าเขามาเอาก่อนเรา2-3 วันมีรอยอยู่ นี่น่ะขวัญล้วงเข้าไปนี่ล้วงเข้าในป่าเห็นไหม นี่ดอกเบลเลอร์เลย
เลยเนาะ
ดอกแห้งก็เอามาโลด นี่พี่น้อง ควรเก็บใส่ถุงลูก เอาถุงมาปัก เก็บเห็ดอย่างเมามัน นั่งคัดธมาดมองเดียวได้ โชคดีหน่อยมันไม่แห้งเนาะ นี่ไง พอมันเจอจุ่มมันแล้วมันสิ ถ้าเราเจอ ที่หนึ่งปั๊บมันจะขึ้นเยอะเลยเนาะ เอายังไม่ลุกไปเหยียบมันเองอีกยายน้อย เอาหนูเป็นคน เอาเข้าป้าเป็นคนเด็ด มันมีอีกไหมเวิ้งนี้ ข้างหลังแกหาหมดแล้วเหรอ ใช่เหรอ ไม่ค่อยเชื่อใจไอ้ขวัญว่ะ
หาแล้ว
เอาไปต่ออุ้ยเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะนี่ไหนเปิดให้ท่านผู้ชมดู
ยังไม่มาถึง
นี่ ยังมาไม่ถึงไหนนะจ๊ะไปต่อจ้ะ
เออ
เราครับดอกเบลเลอร์เลยครับ นี่จ้ะ ค่อยๆงัดนะจ๊ะ นี่ ดอกโต มันอยู่ในใต้กกใหม่ ใต้งาใหม่เดี๋ยวก่อน ใต้รากใหม่ดึงรากใหม่ขึ้น จุ๊บ 4ดอกก็ได้ซอสถ้วยหนึ่งนะคะ ไปอีกนะคะ เห็ดนะจ๊ะเห็ด เห็ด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  ค่อยๆเคี่ยวออกค่ะ ดอกมันจะได้งามๆนะจ๊ะ นี่จ้ะเห็ด ค่อยดึงขึ้นค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นไหมคะ ถ้ามีรถ แล้วหูปลามันก็บ่อึดกิน เขาซื้อกันตอนนี้โลละ100โคนนะคะ เอาแต่ เอาอันแปรงปัดๆ เอาเศษหญ้าเอาให้เขาแล้วก็ตัดมองตีนมันออกนิดนึงก็ได้แล้วค่ะ โลละ100นะคะ ขายให้กับคนฝรั่งนี่แหละจ้ะ เขาเจ้าซื้อนะคะ เขาปูบางคนเขาก็บ่มาหานะคะ ถ้าเจอปลามันน่ะ จุ่มเดียวเป็นนานไปเลยค่ะ เป็นพืชไปเลย อันนี้ยังว่าหน่อยนี่เนี่ย อันนี้แค่จิบจ่อยเลยนี่ นี่ค่ะมันขึ้นเป็นจุ่ม ก็ต้องไง่เอาสิค่ะ จังสิได้หากมันมานำ เพราะมันเหนียว มันติดกกหญ้า นี่จ้ะ นี่มันขึ้นจนมันเฒ่าละ เฒ่าก็เอาค่ะ ไปเฮ็ดให้ บีบีเอาเมื่อบาน นี่ค่ะ ดอกน้อยมัน ไปเก็บบลูแบร์เข้าป่ายดเข้าปากเลย ลูกกินสดๆ เอามาชิมนี่ ให้บีชิมหน่อย ไม่มีสารพิษลูกกินเลย
เออผลไม้ที่ไม่เป็นไรมันเหมือนลูกอีดำบ้านเราอะ คล้ายๆกันเลย
เราทำพายชีสอยู่แล้ววันนี้เอาไปโปะหน้าขวดมันให้สวยๆ นี่ไงบลูแบร์ออกแล้วนะจ๊ะ
มันก็เปรี้ยว
เอาเด็ดดิ
เอา
นี่ค่ะ
ต้นมันเป็นแบบนี้
นี่ต้นแบบนี้แหละ ลิงงอนก็เกิดแกมกันยังสิละจ้ะ
ดำเลยนะป้าเต็มเลยนะ
หวานหวานเปรี้ยว
เอาใส่นี่เลยเหรอ
โอ้ย มันเละสิ เอาเก็บใส่ปากรถไปเราไปกินแต่ยำมันก็พอ มาให้ท่านผู้ชมดูก่อน เอามาเอามือ กิน กิน หันมาดิ หันมายัดใส่ปาก นี่ไงน้ำป้าหิ้วมาอยู่ เอากินไป
เอาบีบี ลิงมันไม่มีอะ
ลิงฮอนมันยังไม่ขึ้น แต่ว่าบลูแบร์มันพอขึ้นแล้วนี่ค่ะ มันก็ขึ้นแล้วนะบลูแบร์เห็นไหมคะ กระจุมกระจิม นี่ค่ะหน่วยดำๆนี่ค่ะ วิตามินซีเพียบเลยนะจ๊ะ กินในต้นยังสิมันจังดี มันบ่ต้องไปกินจากอันเขาเจ้าเก็บให้ เห็ดสีน้ำตาลอันนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่ Kantarellen แซ่บ ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์นะจ๊ะมาเจอขุมทรัพย์อยู่ข้างป่า นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ เดี๋ยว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  นี่จ้ะ เหลืองอย่างงามเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ คุณจ้ะคุณจ้ะนะจ๊ะ